ผมอ่ะชื่อวิน ผมอยู่กับคุณยายแค่สองคน อยู่กันมาตั้งแต่ผมเล็กๆแล้วล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่นั่นเหรอครับ ท่านก็ทำงานโกอินเตอร์ไปอยู่อเมริกานู่นแหละครับ ในตอนนั้น ผมคิดอยู่อย่างเดียว คือผมจะไม่ยอมปล่อยมือจากแม่ไป แต่สุดท้ายคำพูดของแม่ที่อาบรอยน้ำตาของท่านทำให้ผมต้องยอมปล่อยมือท่านไป
จำไว้นะ แม่จะกลับมา เราจะได้อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมไงล่ะจ๊ะ ลูกต้องเป็นเด็กดีสำหรับคุณยาย แล้วก็ของแม่กับพ่อตลอด นี่คือดาววิเศษ แม่ให้ลูกไว้ ลูกจะได้จำได้ว่า นี่คือตัวแทนพ่อกับแม่ แล้วลูกก็จะได้อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดนะครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก พ่อกับแม่ไปก่อนนะครับ
และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้าย ที่ผมได้เห็นหน้าพ่อกับแม่
มากนะครับ แล้วผมจะตั้งใจเรียนนะครับ
ดีแล้วจ้ะลูก แล้วงั้นเดี๋ยววันนี้เราพ่อกับแม่จะไปกลุ่มเซลล์ที่โบสถ์กันนะลูกนะ แล้วก็ลูกทำงานต่อ แล้วก็วันคริสต์มาสอ่ะถ้าวินว่างก็อย่าลืมมาร่วมกับเราที่โบสถ์นะลูกนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นจ้ะเราไปกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพรนะคะพ่อแม่
จ้า กินขนมด้วยนะ อย่าลืมนะแม่ทำเองนะลูกนะ
ค่ะ
มาบ้านเธอทีไรอ่ะก็อดอิจฉาไม่ได้นะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอ่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา อยู่กับยายแค่สองคน เหงาจะตาย
โอ้ยมาทีไรก็พูดแบบนี้ทุกที ถ้าเธอเหงาอ่ะก็มาที่บ้านเราได้นะ แต่อย่ามาบ่อยนักล่ะ เดี๋ยวยายเธออ่ะจะเหงาเหมือนกัน
ว่าแต่ยายของเราเถอะ ดูแปลกๆตั้งแต่เราเล็กๆแล้วนะ ทุกครั้งอ่ะ เวลาที่เราพูดถึงพ่อกับแม่ หรือเวลาที่เราอ่านจดหมายของพ่อกับแม่เนี่ย ยายก็จะทำเป็นก้มหน้าก้มตา ไม่พูดไม่จา บางทีอ่ะก็ทำหน้าเศร้าด้วยนะ เราว่ายายอ่ะคงกลัวว่าเราจะไปเมืองนอกเหมือนพ่อกับแม่นั่นแหละ ถ้าเราไปอ่ะยายก็คงเหงาเหมือนที่เธอว่านั่นแหละ
เธอก็ไม่ต้องไปไหนสิ อยู่ที่นี่กับยาย ยายอะรักเธอมากนะรู้ไหม
เรารู้ แต่ใครๆอ่ะก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ใช่เหรอ เธอรู้ไหม ว่าเราอ่ะไม่เห็นหน้าพ่อกับแม่มานานแล้วนะ แต่ทุกครั้งอ่ะที่เราอ่านจดหมายของท่านทั้งสองอ่ะ เราก็สัมผัสได้เลยนะ ว่าพ่อกับแม่ยังรักและก็เป็นห่วงเรามากทีเดียวแหละ เอ๊ะนี่มันหนังสืออะไรอ่ะทำไมมันอยู่ตรงนี้
ไหนไหนเอามาดูซิ
เนี่ย เก่าเหมือนหน้าเธอเลยอ่ะ
อ๋อ นี่มันนิทานเล่มโปรดของเรานี่ ชื่อเรื่องดาววิเศษ
อืม
เออ แต่เสียดาย มันฉีกเหลือแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเป็นยังไง เราก็จำไม่ได้
อืม เออพอดีเราอ่ะเป็นคนชอบฟังนิทานอ่ะเธอพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมแค่ครึ่งเรื่องก็ยังดีนะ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 เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้เธอฟังนะ
ยังมี เรื่องเล่านิทานช้านานเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงดา
ยายครับ
ว
อะไรหลาน ว่าไง
วันคริสต์มาสปีเนี้ยผมอยากได้โน้ตบุ๊กอันใหม่อะครับ
อีกแล้ว
อันเก่ามันเสียบ่อยมากเลย
ซ่อมไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับร้านหน้าปากซอยก็ไม่รับซ่อมด้วยครับ ผมว่า ผมอยากจะเขียนจดหมายไปขอคุณพ่อกับคุณแม่ครับไม่รู้ว่าจะเป็น ยังไง
ไม่ได้นะ หลานจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ของนี่มันแพงหลานก็รู้ ไม่สงสารพ่อกับแม่เหรอ ที่เขาต้องทำงานหนักเพื่อหลานมาตลอด
ไม่อะครับ ทำไมผมจะต้องไปสงสารพวกเขาด้วย ก็พ่อกับแม่เขาให้แต่เงินผมเขาไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่าผมจะเป็นยังไงอะ ยายอยู่หลังบ้านคนอื่นเขาสิครับ
วิน
เขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วทุกวันนี้ผมมีอะไร พ่อกับแม่ไม่เห็นจะมาหาผมเลย
พูดอย่างนั้นไม่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้พวกเขาตายไปเลยดีกว่า
หยุดนะ
ฉันรู้ดี ทำไมท้องฟ้ายามเช้า
พ่อกับแม่ ไม่เคยเห็นผมมีตัวตนแล้วยายมาทำกับผมอีก
ทุก
ผมไม่อยู่แล้ว
วิน
ที่มา
วินจะไปไหนวินกลับมาดีก่อน
ฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าที่ฉันเคยรู้สึก และไม่สงสัย ทำไมพอฟังเพลงรักวันนี้ กลับเศร้ากว่าทุกทีที่ได้ยิน ไม่แปลกใจ กับความรู้สึกที่ฉันเผชิญ อยู่ตอนนี้
เฮ้ยวิน วินปะวะ เฮ้ยไอ้วินปะวะ
เอออะไรวะ
เฮ้ยไอ้วินจริงด้วยเฮ้ย
เฮ้ยมานั่ง
เฮ้ย
มึงมายืนทำ music อะไรเนี่ย
ทำไปสิ
มาอะไรมาเจออะไรตรงนี้
MV อะไรเนี่ยโอ้
เดอะสตาร์
ไม่มี MV อะไรเลย
อันนี้วินเดอะสตาร์ปะวะ
โอ้นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ย วินเดอะสตาร์
แกนั่งทำอะไรเนี่ย
ไอ้จับ
โอ
ศึกชน้ช้างยุทธหัตถี
ยถาม
ขโมยเมียแม่มากินเหรอ
แง่
โอ้ยเด็กน้อยประจำมึง
มาพอดีเลยอ่ะ
อย่าเสียงดังดิเดี๋ยวแม่รู้
เย็นเย็นหนาวหนาว
แม่รู้ไม่ว่าแต่ย่ารู้
อย่างเงี้ย
ซวยเลย
เออ
ยายแกมาแล้วตัวใครตัวมันหรอวะ
เออกูก็ไม่อยู่เหมือนกันแหละ
เป็นไรเนี่ย
เออเป็นไรวะ
เราก็แค่เบื่อเบื่อ
เบื่ออะไรวะ
ทะเลาะกับยายมา
เอ๊ะอีกแล้ว
เฮ้ย
ชีวิตครอบครัวเอ้ย
เรื่องนิดเดียวเว้ย ดูดิ ไม่พ่อแม่ไม่แยกทางนะผมไม่อยากอยู่บ้าน
ถูกต้อง
อินดี้ อยากเที่ยวอยากเล่นอยากดื่มโอ้เมื่อคืนนี่ไปเลยจัดมา บอกอัพตึก อะไรรถ
เออมีที่จอด
บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน รางยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
แพร วินอยู่ไหนอะ ตรงนั้นใช่ไหมนั่นเป็นวินใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะยายไม่ใช่ค่ะ
คำสัญญาจอมปลอม
วินอยู่ไหนอะแพรดูสิดูสิ ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะยาย
วิน
เอ๊ะยายคะ นี่มันดาวของวินนี่คะ
ใช่ อันนี้ดาววินที่ยายเอาให้เขาอะ อยู่ไหนอะ
เอาวิน
นั่นไง วิน วินอยู่นี่ไง
วิน
วินเป็นยังไงบ้าง
วินทำไมถึงทำตัวแบบนี้เนี่ยฮะ เหล้ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
วิน ยายขอโทษ จริงๆหลาน ยายขอโทษที่ยายไม่เข้าใจหลาน นะ เรื่องโน้ตบุ๊กเดี๋ยวยายจะจัดการให้
พอเถอะครับ ผมอะ
นี่
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นอะ ผมอะ ไม่อยากเห็นหน้าพ่อกับแม่
วิน
ผมขอยายมาตลอดชีวิตอะ ยายให้ผมไม่ได้หรอกครับ
จ้ะ หลานจะได้เจอพ่อกับแม่นะ คริสต์มาสเนี้ยพ่อกับแม่จะมาหาหลาน นะ
จริงเหรอครับ
จริงจ้ะ
พ่อกับแม่จะมาหาผม
จริงจ้ะ
พ่อกับแม่จะมาหาผม ยายอย่าไม่โกหกนะครับ
จ้ะพ่อกับแม่จะมาหาหลานคริสต์มาสนี้ นะเรากลับบ้านนะ
ครับครับ พ่อกับแม่จะมา
กลับบ้านลูก
นี่ใช่ไหมครับ
วิน
นี่ใช่ไหมครับคือคำตอบ
วิน
ผมไปทำอะไรให้ยายอ่ะ
วินฟังยายก่อน
ทำไมยายต้องทำอย่างนี้กับผมด้วย งั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา มันก็หมายความว่า จดหมายพวกนั้นน่ะ จดหมายพวกนั้นน่ะ ยายเป็นคนเขียนเองอ่ะ
วินยายอธิบายได้ฟังยายก่อนลูก
พ่อกับแม่
วินฟังยายก่อน
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ฟังยายก่อนล่ะ
ยายไม่มายุ่ง ยายทำลายลูกยาย
วิน วิน
วิน เธอทำมากเกินไปแล้วนะ คนที่เธอทำด้วยนะคือยายของเธอ คือคนที่รักเธอนะวิน
เธอยังกล้าพูดอีกเหรอว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะรักเรา
เขาก็ยอมเป็นคนผิดไม่ใช่เหรอ ผิดเพื่อปกป้องเธอ เขาไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ ไม่อยากให้เธอต้องร้องไห้ วิน ความรักอ่ะไม่ต้องมาจากพ่อแม่ก็ได้นะ ทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาก็รักเธอทุกคนนั่นแหละ พระเจ้าอ่ะรักเธอ และฉันก็เชื่อว่าความรักที่ยายมีให้กับเธอก็มาจากพระเจ้า
พอเถอะ วันๆเนี่ยเธอก็พูดถึงแต่พระเจ้าของเธอนั่นแหละ ถ้าพระเจ้าของเธอมีจริงอะนะ ทำไมต้องทำให้พ่อกับแม่ของเราตายด้วย เอาพ่อกับแม่เราคืนมาได้ไหมเอามาสิพระเจ้ามา
ยาย ยายเป็นอะไรหรือเปล่าคะยาย
วินหลานรัก ยายไม่แน่ใจว่า ขณะที่วินอ่านจดหมายฉบับนี้ วินจะยังคงรักยาย หรือเกลียดยาย เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว วันที่พ่อแม่หลานเดินทางไปอเมริกา ยายก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าพ่อกับแม่ของหลาน ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิต รู้ไหม ว่าวันนั้นยายรับโทรศัพท์ พร้อมกับกำลังถือเค้กวันเกิดของหลานอยู่ มันเป็นวันที่หลานจะต้องมีความสุขที่สุด เมื่อยายเห็นหลานกลับจากโรงเรียน พร้อมกับความร่าเริง ลึกๆในใจของยายเจ็บปวดมาก ที่จะต้องเก็บเรื่องร้ายๆทั้งหมดไว้ ยายตั้งใจจะบอกเมื่อหลานโตเป็นผู้ใหญ่ ยายไม่รู้จริงๆว่ามันจะเป็นการทำร้ายหลาน ยายขอโทษ ขอโทษที่ทำร้ายจิตใจหลาน ยายไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตั้งแต่นี้ต่อไป ยายขออยู่เคียงข้างหลาน และรับผิดทุกอย่างเอง
พระเจ้าครับ ผมเจอแล้วล่ะครับ ผมเจอแล้ว สุดท้าย ดาววิเศษที่ผมตามหา ก็มาหยุดอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้ หยุดที่ยายของผม ผมตามหาทุกอย่างมาตลอด แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่า ความรักนั้นอยู่ไม่ไกลจากตัวของผมเลย เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยิ่งนาน ให้โลกนี้ได้รู้จัก กับความรักที่คงมั่น รักแท้ใน พระองค์ ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ ทรงนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เมื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนานเพราะรักวิเศษนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เมื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่น รักแท้ ใน พระองค์